จ้ามาเฮ็ดกับข้าวนำกันจ้ากำลังย่างเครื่องเทศค่ะ อันนี้เอาไว้ใส่ป่นปลาค่ะ นี่ละจ้าปลาของเฮาเนาะค่ะเนาะ ชื่อว่าสโกมโบเนาะค่ะเนาะอีภาษาอิตาลี หรือว่าคล้ายๆปลาซาบะนั่นแหละจ้ะพี่น้อง กับต้มหน่อไม้จ้ะเอาไว้กินกับป่นเนาะจ้ะเนาะ หน่อไม้แช่แข็ง โอ้ยขาวอากลากเลยพี่น้อง นี่เห็นบ่คะกุ้ยช่าย กำลังอาย่างเบอร์เกอร์ปลาให้สามีค่ะ เจ้าของกินป่นปลาให้สามีกินเบอร์เกอร์เนาะค่ะเนาะ ทางพี่กันหนึ่งค่ะอยู่จ้ะ หม้อดำๆคือเก่าพี่น้อง อันนี้ผัดกะเพราเฮ็ดแล้วแล้วเนาะจ้ะเนาะ ผัดกะเพราเหลือแต่ซีอุ่นค่ะพี่น้อง แล้วตอนนี้ Ammy ก็จะใส่อ่ะกุ้ยช่ายลงไปพี่น้องเอาไปนึ่งใส่นำกัน ตอนนี้ Ammy ก็ได้อ่ะเอาก้างปลาออกแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่เฮาก็จะมาตำป่นกันเนาะจ้ะเนาะ อันดับแรกใส่พริกลงไปค่ะ พริกหรือว่าเครื่องหอมที่เฮาคั่วเนาะค่ะเนาะ ตำให้ละเอียดเนาะค่ะเนาะ ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ครกหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ตำจ้ะบัดนี้ ก็เนื้อปลาละเอียดเท่ากับใส่เครื่องหอมเนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นใบผักชีค่ะ Ammy ใส่มือเนาะค่ะเนาะ ใส่พริกลงไปค่ะพริกป่นอีกเนาะจ้ะเนาะ ตามชอบค่ะ ใส่สองส่วนค่ะ รสดีค่ะพี่น้องน้ำปลาเบิดค่ะน้ำอับผงชูรสเบิด Ammy ใส่รสดีแทน จากนั้นตามด้วยน้ำปลาค่ะ ซ้ำนี้ก็เรียบร้อยพี่น้อง ตำให้เข้ากันจ้าบัดนี้ จะซิมรสอีกที่หนึ่ง เรียบร้อยพี่น้อง มันนี่เทใส่ถ้วย เต็มโคกเลยค่ะ เต็มจานค่ะเบิ่งอาญะอยู่มากินข้าวแลงนำกันจ้า จ้าตอนนี้กับข้าวแลงของเฮาก็แล้วแล้วเนาะจ้าเนาะป่นปลาแบบบ้านๆของ Ammy ค่ะพี่น้องจ้า กินกับต้มหน่อไม้เนาะค่ะเนาะนึ่งผักกุ้ยช่ายของเฮาค่ะ ของสามีมีผัดกะเพราเบอร์เกอร์ปลาแล้วก็ไข่ดาวค่ะพี่น้อง เพิ่นกินกับสลัดจ้ะพี่น้อง แมงวันหลายหลายพี่น้องโดนแล้วบ่ได้มากินข้าวนอกบ้านเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ Ammy ก็อยู่ต่างแดนก็ใช้ชีวิตแบบง่ายๆเนาะจ้ะเนาะมื้อใดว่างก็เฮ็ดกับข้าวกับปลากินนำกันจ้ะ นี่ กินกับผักตามฤดูกาลปลอดสารพิษเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะอยากกินอิหยังเฮ็ดเองเนาะแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะชีวิตบ่ต้องการหยังหลายเนาะ ผลไม้ตามฤดูกาลจัดไปจ้ะพี่น้องจ้า จ้าพี่น้อง แมงวันหลายหลายจ้ะพี่น้องทั้งกินทั้งปัดนั่นล่ะ อืม อืม แซ่บๆจ้ะ ลวกผัก อืม ลืมผักกระถิน กระถินสดๆพี่น้องกินกับอันป่นปลาแซ่บๆจ้ะ อืม โอ้ยแมงวันเริ่มมาแล้ว อืม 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 แซ่บหลายพี่น้องอาหารถูกปาก อืม ข้าวเหนียว จ้าพี่น้องเดี๋ยว Ammy ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะจ้าไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้บ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ